ในการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นหรือเครือข่าย LAN นั้นนะคะ เราสามารถตรวจสอบระบบเครือข่ายได้ โดยสังเกตสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายได้ดังนี้นะคะ ให้สังเกตดูที่แถบ Taskbar ด้านขวามือ จะมีรูปเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องติดต่อเชื่อมโยงกัน สัญลักษณ์แรกนะคะก็คือเป็นรูปเครื่องคอมพิวเตอร์กระพริบกระพริบตัวสีฟ้านะคะ นั่นหมายถึงว่าระบบเครือข่ายของเรามีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าหากว่าระบบเครือข่ายของเราขาดการเชื่อมต่อ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องแล้วมีรูปกากบาท ถ้าหากมีสัญลักษณ์เหล่านี้เราก็ต้องตรวจสอบดูว่ามีการเสียบสาย LAN เข้ากับการ์ด LAN ของเราหรือไม่ค่ะ ซึ่งในการตรวจสอบค่า IP address ของเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายนั้น เราสามารถตรวจสอบได้ดังนี้นะคะ ดับเบิลคลิกที่รูปไอคอนคอมพิวเตอร์ จะเกิดหน้าต่างดังรูปนี้ คลิกที่ Support ซึ่งเราจะทราบรายละเอียดของการเชื่อมต่อว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีหมายเลข IP address อะไร ตัวอย่างเช่น หมายเลข IP address ที่โชว์ในที่นี้คือ 192.168.10.249 มี subnet mask ก็คือ 255.255.255.0 โดยมีค่า default gateway ก็คือ 192.168.10.1 เป็นต้นค่ะ หรือถ้าในกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์นั้นไม่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายอื่นๆได้ ก็จะเห็นสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องคอมพิวเตอร์ เราสามารถคลิกดูได้นะคะ เราจะพบว่า status มันก็คือว่าจะไม่สามารถเชื่อมโยงกับระบบเครือข่ายอื่น แล้วก็ไม่โชว์หมายเลข IP address ให้เห็น หรือไม่ก็เราคลิกที่ Support เราก็จะพบว่าจะมีข้อความที่เขียนว่า limited or no connect
ครับ
มาถึงขั้นตอนการตรวจสอบระบบเครือข่ายด้วยคำสั่ง ต่างๆนะคะคำสั่งแรกที่เราจะพูดถึงก็คือคำสั่ง ping เป็นคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบการเชื่อมต่อระหว่าง host หรือระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะคะ วิธีการตรวจสอบและการใช้คำสั่ง ping นั้นเริ่มต้นที่ ไปที่ Start Menu ค่ะ เลือกคำสั่ง Run ในช่อง Open นะคะพิมพ์คำสั่ง ที่เขียนว่า cmd แล้วก็คลิก โอเค ก็จะปรากฏหน้าต่างสีพร้อมขึ้นมานะคะ ก็ให้ตรวจสอบโดยใช้คำสั่ง ping พิมพ์คำสั่ง ping นะคะ ping space 1หมายเลขที่เราต้องการตรวจสอบก็คือ 192.168.10.248 นะคะ ขอ space แล้วก็ T Enter ค่ะ ถ้าเครื่องนั้นนะคะสามารถมีการเชื่อมต่อติดต่อสื่อสารกันได้ ก็จะมีคำสั่งที่เขียนว่า reply from แล้วก็ จากหมายเลข IP นั้นขึ้นมา นี่ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ host เดียวกันค่ะ การตรวจสอบการใช้ทรัพยากรร่วมกันหรือการแชร์ข้อมูลของระบบปฏิบัติการ Windows XP นั้นนะคะ โดยทั่วไประบบปฏิบัติการ Windows XP จะติดตั้งบริการ File and Printer ให้กับเครื่องในระหว่างการติดตั้งการ์ด LAN โดยอัตโนมัตินะคะ แต่เราก็สามารถตรวจสอบได้โดยการคลิกปุ่ม Start เลือก Setting เลือก Control Panel นะคะ ดับเบิลคลิกที่ Network Connection ค่ะ จะเกิดหน้าต่าง Network Connection ขึ้นมา คลิกที่ Local Area Connection คลิกเมาส์ขวา เลือก Property จะปรากฏหน้าต่าง Local Area Connection Property ขึ้นมา ที่ File and Printer Sharing for Microsoft Networks นั้นนะคะ จะเห็นว่ามีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่หน้าช่องสี่เหลี่ยม นั่นหมายถึงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ของเรามีการ แชร์ข้อมูล หรือว่าให้บริการแฟ้มหรือเครื่องพิมพ์ แก่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆในเครือข่ายได้แล้ว แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการที่จะแชร์ข้อมูลให้กับเครื่อง อื่นๆในระบบเครือข่าย เราก็เพียงแต่คลิกเครื่องหมายถูกออกเท่านั้นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนของการแชร์ข้อมูลให้เครื่องคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเนี่ยสามารถใช้ข้อมูลร่วมกันได้นะคะ เราจะลองแชร์ข้อมูลขึ้นมานะคะ ให้เปิด ดับเบิลคลิกที่ My Computer ไปที่ Drive E เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะคะ ในที่นี้นะคะ จะแชร์โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่าข้อมูลทำ e-book คลิกขวา ที่โฟลเดอร์ชื่อข้อมูลทำ e-book ใช้คำสั่งที่เขียนว่า Sharing and Security จะเกิดแท็บ หน้าต่างขึ้นมานะคะ ให้คลิกที่แท็บคำว่า Sharing นะคะ แล้วจะมีคำสั่งที่เขียนว่าในส่วนที่เป็น Network Sharing and Security ให้ติ๊กทำเครื่องหมายถูกที่ Share this folder on the network นะคะ ก็จะปรากฏชื่อ โฟลเดอร์ที่เราต้องการแชร์ นะคะ ในที่นี้คือโฟลเดอร์ที่เราต้องการแชร์ ชื่อว่าโฟลเดอร์ข้อมูลทำ e-book นะคะ ข้อมูลทำ e-book ในที่นี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะแชร์ข้อมูลเป็นแบบ allow network user to change my file อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ต้องระวังตรงไหน เพราะว่าถ้าสมมุติว่า user ของเราอยู่ในระบบเครือข่ายแล้วไม่ คือต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขบางครั้งมันก็ ไม่ปลอดภัยสำหรับข้อมูลเรา ในที่นี้ครูไม่ขอแนะนำให้ใช้ allow network นะคะ ก็คลิกแค่ share this folder on the network เท่านั้น จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ ตัวโปรแกรมก็จะถามบอกว่าเราต้องการที่จะ sharing ข้อมูลทำ e-book แล้วมีชื่อ name ชื่อเนี่ยนะคะ มีความยาวมากกว่า 12 character นักเรียนก็ตอบ yes ไปค่ะ ถ้าข้อมูล มันนาน มันมีข้อมูลมากจะใช้เวลานาน แต่ในที่นี้เมื่อเราคลิกคำสั่ง sharing เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าโฟลเดอร์ที่เราแชร์เมื่อกี้จะมีรูปสัญลักษณ์เป็นรูปมือเกิดขึ้นมา สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะลองมาดึงข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายมาใช้กันดูนะคะ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลจากเครื่องที่ 1 ไปใช้เครื่องที่ 10 จากเครื่องที่ 10 มาใช้เครื่องที่ 2 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาที่เดสก์ท็อปค่ะ ดับเบิลคลิกที่ ไอคอนที่มีชื่อว่า My Network Place คลิกที่ View Workgroup Computer ช่วงนี้บางครั้งในระบบเครือข่ายอาจจะช้าหรือนานก็ขึ้นอยู่กับว่าความเสถียรของระบบเครือข่ายหรือว่าเครื่องในระบบเครือข่ายนะคะ เราจะเห็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายชื่อว่า Resource เนี่ยมีอยู่ประมาณ 7 เครื่อง แต่เราจะลองใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในระบบของเรานะคะ ไปที่ Microsoft Windows Network จะเห็นว่าในเครือข่ายของโรงเรียนเราจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Work Group หรือชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ ในเครือข่ายของเรามีอยู่ประมาณ 5 Work Group นะคะ ในที่นี้ให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่ Work Group ที่มีชื่อว่าคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ของเราก็มีอยู่ประมาณ 30 เครื่อง ก็จะโชว์ให้เห็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามี ชื่อเครื่องอะไรบ้าง ในที่นี้นะคะ ลองดับเบิลคลิกที่ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า M09 ค่ะ M09 ถ้าเปิดอยู่เราก็จะสามารถเข้าไปดึงข้อมูลจากเครื่อง M09 ได้ แต่ถ้าไม่เปิดนะคะ มันก็จะ แจ้งมาว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ไม่ได้อยู่ในระบบเครือข่าย โอเคค่ะ เข้ามายังเครื่อง M09 แล้ว ดับเบิลคลิกที่ไดรฟ์ D ค่ะ เราจะ Copy งานที่มีชื่อว่า Blue 09 มาเก็บไว้ที่เครื่องเรา คลิกเมาส์ขวาที่ Blue 09 ใช้คำสั่ง Copy จากนั้นก็ Minimize ลงมา แล้วเราก็เอางานที่จากเครื่อง 09 มาวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ คลิกเมาส์ขวา ใช้คำสั่ง paste เครื่องก็จะทำการ Copy ข้อมูลจากเครื่อง M09 มาไว้ที่เครื่องของเรา แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติค่ะ